สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้วิชาวิทยาศาสตร์ของเรานะคะ จะมาทบทวนในเรื่องของลม นะคะคราวที่แล้วครูรุ้งได้บอกไปแล้วเนาะว่าลมคืออะไร แล้วก็การเกิดลมเกิดขึ้นได้ยังไง ลมบกลมทะเล อ่าลมและโดยเฉพาะลมที่มีการเขาเรียกว่าเคลื่อนที่ด้วยความเร็วมากๆจะกลายเป็นพายุนะคะต่างๆฉะนั้นกลับไปทบทวนนะคะ ทบทวนในเรื่องลมนะคะ วันนี้ครูรุ้งจะมา ทำการทดลองอ่าเปลี่ยนบรรยากาศทำการทดลองในเรื่องของลมก็คือ ดูนะ อย่างครูรุ้งนั่งอยู่ในห้องเนี้ย ลมคืออะไรเอ่ย ลมคืออะไร ลมคืออะไร ลมคือ ลมคืออากาศไหม ลมคืออากาศไหมเอ่ย ใช่ลมคืออากาศไหมคะ มันก็ใช่อยู่นะ แต่ว่าลมเป็นอากาศที่เคลื่อนที่ เป็นอากาศที่เคลื่อนที่นะคะ เนี่ยอยู่ในห้องเนี้ยมีอากาศรอบตัวเราไหม มีอากาศแต่มีลมไหมคะลูก ไม่มีลม เออ แล้วทำไงถึงเกิดลมอ่ะ ลมมันเคลื่อนที่ยังไง เดี๋ยวครูรุ้งจะยกตัวอย่าง เช่น การที่เรา เดี๋ยว เดี๋ยวหาของก่อน อุปกรณ์ เดี๋ยวหาอุปกรณ์ก่อนแป๊บนึงนะ เทียน เดี๋ยวหาเทียนก่อน เดี๋ยวหาเทียนก่อน อ่ะ จุดอ่ะนะ จุด <coughs> จุดไฟ จุดเทียนเนาะ มันก็ เห็นไหมสังเกตเปลวไหมตรงไหนดีตรงไหนเห็นสัอ่าเปลว มีลมไหมคะ เห็นเปลวมันกระดิกไหม กระดิกไหม เห็นไหมโอ้จะหมดจะหมดจะหมด เห็นไหมมีลมนะถ้าลมพัดมาปุ๊บมันก็จะดับเห็นไหมคะมันเริ่มเขาเรียกว่าเปลวเทียนนี้กระดุกกระดิกไปมาแปลว่ามีลมทำให้เปลวเคลื่อนที่ อ่าแล้วถ้าคุณลุงลองเป่าปากมีลมออกไหมมีลมออกจากปากไหมเออเวลาเราจะดับเทียนสมมติ จริงๆวิธีโบราณก็คือเวลาดับเทียนเขาไม่ใช้ปากเป่านะคะเขาใช้มือสะบัดปุ๊บ แป๊บเดียวอย่างธูปเนี่ยเอาขึ้นฟ้า จุดธูปอยู่ใช่ไหมพุ่งขึ้นไปปุ๊บ มันก็จะดับนะคะไฟที่เราจุดก็จะดับอ่ะเราลองเป่าดิเป่า เป็นไงเป่าแล้วดับแปลว่า อีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะอะไรเทียนถึงดับ เพราะอะไรเทียนถึงดับคะอ่าถ้าตั้งอยู่เฉย ไม่ดับอ่าแต่เมื่อกี้ครูรุ้งทำการเป่า เปลี่ยนเทียนเนาะเมื่อกี้ เป่าปุ๊บมันดับเกิดอะไรขึ้นคะเพราะอะไรคะ เพราะมันเกิดลมนั่นเองลมเกิดจากการกระทำเพราะอะไรครูรุ้งเป่าเป่าไปแล้วทำให้อากาศเคลื่อนที่อากาศที่อยู่ระหว่างตรงนี้กับไปถึงตัวเปลวเทียนเนี่ยนะคะ มีการเคลื่อนที่ไปผลักเข้าไปมีการเคลื่อนที่ทำให้เกิดลมมันก็เลยดับ เห็นไหมคะ จริงจังมาก ก็ ลมก็คือ แรงเป่าเราเนี่ยทำให้อากาศเคลื่อนที่ไปทำให้อากาศเคลื่อนที่เห็นไหมอากาศเคลื่อนที่ทำให้เกิดลมแอลมปุ๊บพัดเทียนดับได้นะจ๊ะอ่าเดี๋ยวเราไปดูต่อ ลมก็คืออากาศที่เคลื่อนที่ การเป่าและการพัดทำให้เกิดลมนั่นเอง ลมเมื่อสักครู่นี้ที่ครูรุ้งเป่านะคะ เรียกว่าลมที่มนุษย์สร้างขึ้นคือครูรุ้งเป็นคนเป่าทำให้เกิดลมนั่นเองนะคะทีนี้เรามาเรียนรู้ในเรื่องของ ลมที่เกิดขึ้นในธรรมชาติอ่าลมที่เกิดขึ้นในธรรมชาติเป็นยังไง เริ่มแล้วนะลมในธรรมชาติเกิดจากอุณหภูมิของอากาศไม่เท่ากันอุณหภูมิของแต่ละบริเวณไม่เท่ากันอ่ะฝั่งซ้ายอาจจะ อุณหภูมิสูงฝั่งขวาอาจจะอุณหภูมิต่ำอ่ะจึงเกิดลมขึ้นมานะคะจึงเกิดลม การเป่าและการพัดทำให้เกิดลมนั่นเอง ลมเมื่อสักครู่นี้ที่ครูรุ้งเป่านะคะ เรียกว่าลมที่มนุษย์สร้างขึ้นคือครูรุ้งเป็นคนเป่าทำให้เกิดลมนั่นเองนะคะทีนี้เรามาเรียนรู้ในเรื่องของ ลมที่เกิดขึ้นในธรรมชาติอ่าลมที่เกิดขึ้นในธรรมชาติเป็นยังไง เริ่มแล้วนะลมในธรรมชาติเกิดจากอุณหภูมิของอากาศไม่เท่ากันอุณหภูมิของแต่ละบริเวณไม่เท่ากันอ่ะฝั่งซ้ายอาจจะ อุณหภูมิสูงฝั่งขวาอาจจะอุณหภูมิต่ำอ่ะจึงเกิดลมขึ้นมานะคะจึงเกิดลมขึ้นมาเกิดจากลมในธรรมชาตินะคะเกิดจาก การที่อุณหภูมิของอากาศ แต่ละพื้นที่ไม่เท่ากันนะจ๊ะอ่ะเดี๋ยววันนี้มีการทดลองสนุกสนุกมาให้ดูนะจ๊ะวันนี้จะทดลองเอง พูดง่ายๆก็คืออากาศร้อนและอากาศเย็นนะคะทำให้ อากาศเคลื่อนที่แล้วเกิดเป็นลมนั่นเองนะคะอากาศร้อนกับอากาศเย็นนะคะ ทำให้อุณหภูมิที่แตกต่างเนาะ ทำให้อากาศนั้นเคลื่อนที่แล้วเกิดเป็นลมนั่นเองนะจ๊ะ สิ่งสำคัญที่เป็นตัวแปรทำให้อากาศร้อนหรืออากาศเย็นก็คือสิ่งนี้ค่ะ ดวงอาทิตย์อ่าอันนี้คือปัจจัยที่ทำให้เกิด ลมในธรรมชาตินะคะคือดวงอาทิตย์นั่นเอง อ้าว แล้วลมในธรรมชาติมันเคลื่อนตัวอย่างไงเนาะเมื่อกี้ครูรุ้งบอกว่าลมเกิดจากอุณหภูมิร้อนและอุณหภูมิเย็นนะคะไปผลักดันอากาศให้เคลื่อนที่แล้วเกิดเป็นลมแล้วทิศทางการเกิดลมมันเกิดได้อย่างไรคะจะเกิดจากร้อนไปเย็นหรือเย็นไปร้อนวันนี้ครูรุ้งมีการทดลองเรื่องการเกิดลมมาให้เด็กๆดูกันนะคะวันนี้มีของค่ะ <laughs> วันนี้มีของวันนี้เปลี่ยนบรรยากาศเนาะดูว่าอากาศมันเคลื่อนตัวยังไงนะคะเดี๋ยวนี้ครูรุ้งมีกิจกรรมทดลองมาให้เด็กๆดูกันนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันนะจ๊ะ วันนี้ครูรุ้งจะใช้น้ำ จะใช้น้ำเป็น ตัวแทนของอากาศที่ใช้ในการทดลองนะคะเอ๊ะทุกคนสงสัยว่าเอ๊ะเรากำลัง ทดสอบในเรื่องของลมการเกิดลมทำไมครูรุ้งใช้น้ำ มาเป็นตัวแทนของลมในการทดลองในครั้งนี้ อันเนื่องมาจากว่าคุณสมบัติของน้ำและอากาศคล้ายกันเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมินั่นเองนะคะคุณสมบัติคล้ายกันฉะนั้น คือการเคลื่อนที่ของน้ำและลมเนี่ยถ้าเกิดการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิปุ๊บมันจะเป็นในในลักษณะทำนองเดียวกันครูรุ้งเลยใช้น้ำมาเป็นการทดลองทำให้เด็กๆเห็นการเคลื่อนที่ของลมกันได้ชัดเจนอย่างได้ชัดเจนขึ้นเนาะว่า ลมจะเคลื่อนที่จากอุณหภูมิร้อนไปเย็นหรือจากอุณหภูมิเย็นไปร้อนเดี๋ยวเราไปดูกันเลย อ่าเรามาเริ่มทดลองสิ่งที่เราต้องเตรียมคือหนึ่ง อ่างน้ำพลาสติกใส่น้ำไว้ครึ่งหนึ่งนะคะน้ำอุณหภูมิปกติ อันที่สองน้ำร้อนร้อนมาก อันที่สาม น้ำเย็นเย็นมาก อ่ะคุณลุงจะใส่สีนะคะน้ำร้อนคุณลุงจะใส่สีสีสีชมพูเนาะปั๊บ จริงจังมาก ดูที่จะได้เรื่องเปล่า อันต่อไปน้ำเย็นคุณลุงจะใส่สี อันไอสีฟ้า ปั๊บ ฟ้าไหม มา ใส่ละ ตูดสองอย่างนะคะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บสีแดงสีชมพูนี่คือน้ำร้อนร้อนมากสีนี้คือน้ำเย็นนะคะตัวนี้คือเราจะแทนอากาศที่อุณหภูมิสูงแล้วก็อันนี้คือสีฟ้าจะแทนด้วยอากาศที่มีอุณหภูมิเย็นเดี๋ยวเราลองเทลงไปพร้อมกัน เรามาเริ่มการทดลองเลยนะครูรุ้งจะเท อากาศร้อนกับอากาศเย็นไปพร้อมกันนะจ๊ะร้อนจริงเย็นจริงนะจุดนี้ป้าค่อยๆเทลงไปนะคะพร้อมๆกัน นี่เราจะเห็นแล้วนะคะ มวลแหมมวลมันกำลังอันนี้ละโอ้ดูซิกำลังเคลื่อนที่อ่ะกำลังเคลื่อนที่เหมือนลมเนี่ย ดูสิคะว่าสีอะไรจะอยู่ข้างบนสีอะไรจะอยู่ข้างล่าง เช็ดด้วยเนาะทำไปเช็ดไปเนาะ ทำไปบนไป ปึ๊บพอเป็นสีม่วงปุ๊บเดี๋ยวสักพักหนึ่งนะคะรอสักพักหนึ่งอากาศ น้ำมันก็จะลอยตัวขึ้นมาสังเกตไหมลูกข้างล่างมันจะเป็นสีพอดี แสงมันอาจจะไม่ชัดเนาะแต่ตรงที่ครูรุ้งนี่คือชัดมากเลยข้างล่างมันจะเป็นชั้นสี สีฟ้า สีฟ้าก็คือน้ำเย็นข้างบนจะเป็นสี สีแดงแปลว่าสีแดงนี่คือน้ำร้อนแปลว่าอุณหภูมิร้อนจะ ลอยตัวขึ้นแล้วอุณหภูมิเย็นจะลอยตัวต่ำเห็นไหมคะเดี๋ยวเดี๋ยวพอมันกำลังเปลี่ยนมันกำลังเปลี่ยนเนาะเมื่อกี้เราเห็นแล้วเนาะ แต่มันกำลังเคลื่อนที่เดี๋ยวรอมันเคลื่อนที่แป๊บหนึ่งนะขอหลับหมอกก่อน แม้ตรงนี้ฝั่งตรงนี้มันจะเห็นชัดเนาะอ่ะครูรุ้งมาทำการทดลองแยกใหม่นะคะใช้กล้องอีกอันหนึ่งเนาะอ่าเมื่อน้ำร้อนกับน้ำเย็นมาเจอกันอ่าน้ำร้อนลอยตัวขึ้นข้างบนดังภาพเห็นไหมสีแดงอยู่ข้างบนลอยตัวไปอยู่ข้างบนสีฟ้าซึ่งเป็นน้ำเย็น ลอยตัวต่ำลงมาอยู่ข้างล่างอ่าอากาศเย็นอยู่ข้างล่างอากาศร้อนลอยตัวสูงขึ้นอ่าอันนี้เป็นภาพประกอบจากที่ครูรุ้งอธิบายไว้เมื่อคลิปที่แล้วฉะนั้นใครดูเรื่องลมนั้นลูกต้อง ไปทบทวนด้วยนะจ๊ะอ่ะเห็นไหมอากาศร้อนอากาศเย็นนะคะดูภาพตามเลยเห็นไหมก็จะเกิดลมขึ้นลมอากาศเย็นแทนที่ข้างล่างอากาศร้อนลอยตัวขึ้นไปอากาศเย็นเข้ามาแทนที่อากาศร้อนลอยขึ้นอากาศเย็นเข้ามาแทนที่นะจ๊ะ คาราบาวมาแล้ว <laughs> คาราบาวหรือครูสลาเนี่ย เหมือนเนาะอ่ะมา แล้วเมื่ออากาศที่มันร้อนจัดกับเย็นจัดมาเจอกัน อากาศร้อนจัดเย็นจัดมาเจอกันจะเกิดอะไรขึ้นนะดูเลยนะจ๊ะดูทีนึงอากาศร้อนอากาศเย็นมาปะทะกัน เกิดอะไรขึ้นจ๊ะ แต่แนว มันจะเกิดความเร็วของลมมากขึ้นนั่นเองความความแรงของลมจะมากขึ้น ยิ่งร้อนจัดกับเย็นจัดมา ปะทะกันประจันบานนี่คือเกิดลมแรงเลยจ้า เป็นพายุหมุนได้เลยนะคะถ้าเกิดความกดอากาศนะคะที่มันแตกต่างกันมากๆเพราะฉะนั้นมันก็ทำให้เกิดลมที่แรงขึ้น อ่ะทีนี้ลูกๆทุกคนนะคะ ไปทบทวนคลิปเรื่องลมนะคะของครูรุ้งนะคะ ทั้งเรื่อง ลมคืออะไร ประโยชน์ของลมมีอะไรบ้าง ประโยชน์และโทษของลมนะคะ ไปทบทวนคลิปที่แล้ว แล้วก็มาดูคลิปนี้นะคะ บอกเพื่อนด้วยเป็นการเคลื่อนที่ของลมนะคะ ลมเคลื่อนที่ได้อย่างไร เออ ลมเกิดได้อย่างไรนะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวชั่วโมงหน้าครูรุ้งจะมาทบทวนในเรื่องของลมบก ลมทะเล ลมชนิดต่างๆ ให้อีกหนึ่งรอบนะจ๊ะ โอเคไหมอ่ะชมสวน ชมสวน แล้วเดี๋ยวเจอกันนะจ๊ะ คิดถึงเด็กๆทุกคนนะจ๊ะ จุบูจุบู